สนจ.จัดงานปิยมหาราชานุสรณ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระปิยมหาราช ชวนคนรุ่นใหม่เติมเลือดใหม่ช่วยคนไทยไม่ขาดเลือด ล่าสุดค่ะสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ จัดงานแถลงข่าวปิยมหาราชานุสรณ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระปิยมหาราช โดยภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากคุณอัชรินทร์พัฒนพันชัยค่ะนายกสมาคม ร่วมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยพรผู้ประเสริฐ รองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ และคุณอรรถพลเลิกพิบูลค่ะ ประธานคณะกรรมการดำเนินงานปิยมหาราชานุสรณ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมในงานแถลงข่าวค่ะสำหรับกิจกรรมในปีนี้ค่ะ ในช่วงเช้าค่ะ จัดให้มีพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะค่ะ และในช่วงค่ำค่ะ จะจัดให้มีคอนเสิร์ตการกุศล โดยนักร้องและศิลปินนิสิตเก่าจุฬา ในส่วนของการบริจาคเลือดค่ะ กับกิจกรรม ซี ยู ดี เอส อาร์ จุฬาชวนเติมเลือดใหม่ช่วยคนไทยไม่ขาดเลือดค่ะ โดยชวนคนรุ่นใหม่ค่ะ มาบริจาคเลือดด้วยการแอดไลน์ โอ เอ เลือดใหม่ค่ะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายค่ะ และในปีนี้ค่ะ ได้รับความร่วมมือจากหลายองค์กรค่ะ เพื่อร่วมกันเทิดพระเกียรติค่ะ ผ่านกิจกรรมทั้งแบบ on ground และออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นผลงาน digital art ชุดสยามเรเนซองส์ค่ะ กิจกรรมระดมทุนบริจาคค่ะ ให้กับทุนจุฬาสงเคราะห์และทุนอาหารกลางวันค่ะ โดยคุณผู้ชมค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดกิจกรรมต่างๆเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่เพจของจุฬาลงกรณ์ University กันค่ะ
วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมทุกปีนะคะ ชาวจุฬาเราเนี่ยเราก็จะระลึกถึงรัชกาลที่ห้านะคะ พระผู้ก่อตั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรา เราก็จะทำกิจกรรมดีๆทุกครั้ง รวมทั้งกิจกรรมเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยกิจกรรมหนึ่งซึ่งทำต่อเนื่องมาทุกปี เนื่องจากว่าสมาคมนิสิตเก่าเราเนี่ยเราได้จัดตั้งกองทุนจุฬาสงเคราะห์ขึ้นสำหรับให้ ค่าใช้จ่ายนะคะ ตั้งแต่ค่าเล่าเรียน ค่ากินอยู่ ค่าที่พัก ค่าอะไรต่ออะไร สำหรับนิสิตที่ขาดแคลนนะคะ ที่ยากจนนะคะ นอกจากนั้นเราก็มีกองทุนอาหารกลางวันที่จะจัดให้กับนิสิตนะคะ ที่ที่ไม่สามารถที่จะหาอาหารกลางวัน ทานเองได้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมต่อเนื่องมาทุกปีที่เราจะต้องหาทุนนะคะ เพื่อจะ ไปสนับสนุนนะคะ นิสิตที่ขาดแคลนในกองทุนจุฬาสงเคราะห์ แล้วก็กองทุนอาหารกลางวันนะคะ ดังนั้นแล้วก็จะมีงานกาล่าดินเนอร์ ซึ่งซึ่งเราก็ขายโต๊ะนะคะ เพื่อที่จะหาระดมทุนมาให้กับกองทุนจุฬาสงเคราะห์ แล้วก็กองทุนอาหารกลางวันอย่างที่ได้กราบเรียนไปแล้ว แต่กิจกรรมเทิดพระเกียรติยังมีตั้งแต่เช้านะคะ มีการวางพวงมาลา เพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่านนะคะ ทั้งที่จุฬา ทั้งที่ลานพระรูป แล้วก็ในช่วงบ่ายเราก็มีกิจกรรมในเรื่องของการ ช่วยเหลือสังคมนะคะ เป็นกิจกรรมต่อเนื่องเช่นเดียวกันเลยค่ะ ที่ทางจุฬาเราชวนนิสิตเก่าจุฬาไม่จริงๆนิสิตปัจจุบันด้วยนะคะ ที่เราเรียกว่าไปบริจาคโลหิต
ก็กิจกรรมของ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาตุลาเนี่ยนะครับก็จะเป็นวันที่พระราชทานวันปิยมหาราชอย่างที่เราเราทราบกันอยู่นะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในฐานะที่เป็นมหาวิทยาลัยที่ เกิดก่อกำเนิดขึ้นตามพระราชปณิธานของรัชกาลที่ห้านะครับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาก็ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญต่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ สมาคมนิสิตเก่าจุฬาก็เป็นประจำนะครับตามที่ท่านนายก พี่จิเราพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยังมีนิสิตที่มีความเดือดร้อนจำเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายยังมีนิสิตที่มีความเดือดร้อนจำเป็นในเรื่องของการเรียนนะครับการใช้ชีวิตอยู่นะครับงั้นทุนจุฬาสงเคราะห์กับทุนอาหารกลางวันก็จะเป็นอีก ส่วนใหญ่ๆส่วนหลักเลยนะครับที่สมาคมนิสิตเก่าจุฬาเนี่ยช่วยให้น้องๆสามารถจะเรียนในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้อย่าง มีความสุขตามตามสภาพนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีหน้าที่ในการสร้างคนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ออกไปก็จะสร้างงานสร้าง impactful innovation impactful research นะครับเพื่อ เอาไปเซิร์ฟเอาไปสนับสนุนการเจริญเติบโตของประเทศชาติเพราะฉะนั้นกระบวนการรับบริจาคเหล่านี้เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นบุญที่ที่ที่ใหญ่โตนะครับในเรื่องของการสร้างคนแล้วก็จะสะท้อนไปถึงเรื่องของการนำสร้างคนไปสร้างประเทศชาติด้วยนะครับงั้นการทำบุญ ในลักษณะแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับสามารถจะสะท้อนไปถึงเรื่องของการสนับสนุนการเจริญเติบโตของประเทศได้อย่างดีเลยครับในส่วนของการบริจาคเลือดเนี่ยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็มีความยินดีอยู่แล้วนะครับที่นิสิตเราเนี่ยมีความคิดในเรื่องของจิตอาสาจริงๆ ซี ยู Blood หรือว่าการบริจาคเลือดไม่ว่าจะเป็นเลือดใหม่ในปีนี้เนี่ยไม่ได้ทำปีนี้เป็นปีแรกนะครับทำต่อเนื่องกันมานานแล้วนะครับการบริจาคเลือดก็เป็นเรื่องที่ตรงไปตรงมาเลยนะครับมีความต้องการเลือดเราก็บริจาค นะครับปีนี้เนี่ยเราเชิญชวนทั้งชาวจุฬาและก็ บุคคลทั่วไปนะครับที่มีจิตกุศลนะครับเห็นแล้วเราคาดหวังว่ามีการบริจาคครั้งหนึ่งแล้วครั้งต่อๆไปก็คงจะบริจาคกันไปทั้งชีวิตแล้วครับ
การบริจาคนะคะท่านสามารถจะร่วมบริจาคได้นะคะไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยบาทหรืออะไรก็ตามนะคะเรามีช่องทางการบริจาคนะคะจะเป็น ไลน์ โอ เอ ของจุฬาอลัมนายนะคะจะเป็นเรื่องของ บริจาคตรงกับธนาคารนะคะจะใช้ คิว อาร์ Code ที่โทษทีนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะสแกน คิว อาร์ Code นะคะได้เลยนะคะอันนี้เรื่องของการบริจาคนะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านถ้าอยากจะติดตามตัว งานนะคะในตอนเย็นวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ งานที่เรียกว่าสยามเรเนซองส์นะคะติ่งของปีนี้ถึงแม้ท่านจะไม่ได้เข้ามาร่วมงานแต่ท่านก็ติดตามชมได้นะคะทาง Facebook จุฬาลำหน่ายนะคะทาง ไลน์ โอ เอ แล้วก็ทาง Facebook Fanpage ของ Mono ยี่สิบเก้า นะ Mono ยี่สิบเก้า นะคะ